เราจะสังเกตตัวเองได้ยังไงว่าทั้งหมดที่เราทำเนี่ยตั้งเรื่องนอนเรื่องกินเรื่องออกกำลังกายแล้วเรามาถูกทางแล้วมันมีสัญญาณอะไรพอบอกไหมหรือว่ามาไปผิดทางก็ได้
ผมว่าจริงๆมันเรารู้สึกว่าเราเป็นยังไงมากกว่าเราต้องหัดถามตัวเองบ่อยๆครับว่าวันนี้เรารู้สึกยังไงร่างกายเราโอเคไหมวันนี้เราเหนื่อยง่ายกว่าปกติในช่วงกลางวันเราง่วงช่วงกลางวันหรือเปล่าของพวกนี้มันเป็นของที่ทุกคนสามารถสำรวจร่างกายตัวเองได้เรื่องที่เราจะดูเรื่อง longevity pyramid เนี่ยอันนี้เป็นงานเขียนอันหนึ่งซึ่งทุกคนสามารถอ่านได้ฟรีมันอ่านได้ไม่ได้ยากมากแต่มันมันมีศัพท์เทคนิคพอสมควรซึ่งถ้าใครคิดว่าตัวเองจะเป็น biohacker จริงๆเนี่ยแนะนำว่าอ่านอันนี้ดีกว่าแล้วก็ที่สำคัญถ้าเราจะลองเราต้องมีหนึ่งมีวินัยว่าเราจะลองแล้วจะทำจริงๆแล้วต้องมีการวัดผลถ้าเราไม่วัดผลเนี่ยก็แย่และอย่างเมื่อกี้ถามว่าเรื่องการย้อนวัยที่หมอฟ้าบอกว่าเรื่องของยามาดากะ factor ถามว่าแล้วทำไมเราไม่ใช้อ่ะในเมื่อมันย้อนวัยได้ยามาดากะ factor เนี่ยมันมีอยู่สี่ตัวตัวสุดท้ายเนี่ยมันเป็นยีนมะเร็งครับดังนั้นถ้าเราใช้อ่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วที่สำคัญคือเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะย้อนแล้วมันไปหยุดเมื่อไหร่แล้วทีนี้สมมุติว่าเราให้ factor ประมาณนี้เข้าไปในร่างกายยังมีอีกปัญหาหนึ่งก็คือแล้วมันจะไปทุกเซลล์เท่ากันหรือเปล่าแต่ละที่มันแก่ไม่เท่ากันซึ่งตรงนี้ยังคงอยู่ในขั้นตอนงานวิจัยการที่เราจะไปบอกอะไรพวกนี้ก็ลำบากแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการย้อนวัยต่างๆถ้าเราอยากจะทำ biohack มันจะมีการวัดอายุซึ่งการวัดอายุก็ยังเถียงกันอยู่ว่าจะวัดแบบไหนวัดยังไงนะตรงนี้ในเมื่อมันยังไม่มีมาตรฐานที่แบบชัดเจนว่าเราจะใช้อะไรการวัดเองยังไม่แน่นอนเลยแล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันจะวัดได้ยังไงดังนั้นถ้าจะทำก็อาจจะต้องเหมือนเราคิดเอาเองว่าอนุมานอะไรพวกนี้สำหรับผมนะพื้นฐานนะทำให้ดีที่สุดด้วยความมีวินัยแล้วมันจะแก้โรคได้แทบจะทุกอย่างเลยจริง